ตัดกล้วยบ่มเด้อพี่น้อง ตัดลงหมู่บ้านบ่ทันได้ บ่ทันได้แบ่งหวี มีดตัดก็บ่คือดอกมีดก็ได้ คมเลย บ่มีเกลียว มีเกลียวที่เขาตัดกล้วยเขาดึงจวดจวดเลย ตัดแนวนี้ไปถืกหวีอื่นพร้อมครับ มันไปถืกหน่วยอื่นพร้อม หน่วยนี้มีแฝกพร้อม น้องเอ้ย นี่แหละงานเกษตรกรรม งานเกษตรกรรม เฮ็ดถูกก็เป็น เป็นเกษตรศาสตร์ เฮ็ดบ่ถูกก็เป็นเกษตรกรรม กรรมของเกษตรกร เฮ็ดถูกก็มีความสุข เฮ็ดบ่ถูกก็เทิงทุกข์เทิงยาก ผมจึงหันไปหางานออนไลน์ซุมื้อนี้ เพราะว่างานเกษตรก็เฮ็ดเอารวยบ่ได้แล้ว นอกจากเฮ็ดให้มันได้อยู่ได้กิน หวังรวยบ่ได้ แม้แต่งานออนไลน์เองก็ คันเฮ็ดบ่ถูกผู้คนบ่มัก บ่มักเรา บ่มักกิริยาท่าทาง บ่มัก การเว้าการจา บ่มักอิหยัง ก็ยากที่สิมีคนย่างนำคือกัน ยากตั่ว แต่ละแนวชีวิตคนเรายากตั่ว ผู้ที่สำเร็จก็คือผู้สุดยอดมนุษย์เท่านั้น ผู้ที่ชาวบ้านบ้านเมืองธรรมดาพอได้อยู่ได้กินล่ะ อยากรวย อยากสำเร็จ ก็ต้องเป็นผู้ที่สุดยอด สุดยอดในการกระทำ สุดยอดในการความคิด คันอยากพออยู่พอกินก็นี่ล่ะ ชาวบ้านชาวเมืองธรรมดา ยาวแล้ว ส่ำนี้ก่อนเด้อ มันสิยาวเกินไป คลิปก็ได้ ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิตัดเองดอก เมื่อยตั่ว เฮ็ดงานเกษตรกรรม ผมเมื่อยตั่ว ซุมื้อผมเลยพยายามหันหางานออนไลน์ หันหางานออนไลน์แหล้ว ผู้ใดบ่มักออนไลน์ก็แล้วแต่เพิ่น ย้านถูกหลอกถูกหยัง อั่น การหลอกมันมีหมดเทิงออนไลน์ออฟไลน์ล่ะ คันพ้อออนไลน์ดีเราก็บ่ได้ถูกหลอก คันพ้อออนไลน์บ่ดีก็ถูกหลอก คือจั่งผมถูกหลอกมานั่นล่ะ มันต้องเรียนรู้หมดซุแนว คันบ่เรียนรู้เราบ่รู้ดอกว่าตัวใดหลอกตัวใดจริง มันต้องรู้ มันต้องเรียน คันมัวแต่ย้านอยู่ มันก็สิย้านไปตลอดชีวิต ผมจึงคิดว่าถึงย้านก็ต้องสู้ แม่นบ่ ถึงย้านก็ต้องสู้ เอ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อ เว้าหลายเถาะ มันสิงง เว้าหลายมันสิงง ครับผม เอ้า เดี๋ยวสิเฮ็ด นี่ตัวสุกสิเอาไปให้งัวกิน ครับผม สวัสดีครับ นี่แหละชีวิตเกษตรกร หันเหไปออนไลน์ แต่ก็ทิ้งชีวิตเกษตรกรบ่ได้คือเก่าล่ะ เพราะว่ามันได้อยู่ได้กิน